สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล EFL Cup หรือฟุตบอลคาราบาวคัพในรอบที่ สาม ประจำเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบ กันดีกว่า วันนี้มีด้วยกัน สาม คู่นะฮะ เริ่มกันที่ Bristol City แพ้ให้กับทาง แอสตันวิลล่าไป ศูนย์สาม ฮะ เกมนี้วิลล่าเนี่ยได้ สาม ประตูชัยจากอันวาเอลกาซี เบอร์ทานตาเล่ แล้วก็นักเตะใหม่อย่างโอลิวัตคิน ลินคอล์นซิตี้ก็แพ้ให้กับทางลิเวอร์พูลไป สองเจ็ด ครับ เกมนี้เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากไตโยอีดัน แล้วก็ทางลุยส์ มอนส์มาฮะ ส่วนลิเวอร์พูลยิงรัวๆ เจ็ด ลูกครับจากเชอร์ดานชาคิลี่ลูกหนึ่ง ทากุมิมินามิโนะยิง สอง ลูก เคอร์ติสโจนยิง สอง ลูก แล้วก็อีก สอง ลูกเป็นมาโกกูยิชกับทางดีวอกโอลิกี้ที่ยิงเข้าไป แหมโหดจริงลิเวอร์พูลนะฮะ แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นแมนซิตี้ครับเฉือนเอาชนะบอร์นมัธไป สองหนึ่ง เกมนี้เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากเลียมดีแลบกับฟิลโฟเดน ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากแซมเซอร์ริตนั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ผลในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหรือรอบที่ สี่ ครับ ที่จะเล่นในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะฮะ ก็ออกมาเกือบครบแล้วนะครับ ผมก็จะมีแค่คู่เลตันโอเรียนกับสเปอร์ที่ยังไม่ได้มีกำหนดการแข่งขันกลับมาเตะแต่อย่างใดนะฮะ อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าฮะ ก็จะมีแอสตันวิลล่าเจอกับสโต๊กซิตี้ เอเวอร์ตันพบเวสต์แฮม เลตันโอเรียนหรือสเปอร์ครับจะเจอกับทางเชลซี แล้วก็คู่ลิเวอร์พูลครับจะพบกับอาร์เซนอลครับคู่บิ๊กแมตช์เลยพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้ก็จะเจอกันครับ แล้วเดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้าเจอกันอีกฮะ โอ้โห เจอกันให้เบื่อกันไปเลยนะฮะคู่นี้ ไปกันที่เบอร์ลี่ครับเจอกับแมนซิตี้ นิวพอร์ตเคาน์ตี้เจอกับนิวคาสเซิล ไบรตันเล่นในบ้านเจอกับแมนยู แล้วก็อีกคู่เป็นเบรนท์ฟอร์ดเจอกับทางฟูลแลม